สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกับครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเรียนในเรื่องอะไร นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลย เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะคะ ของนักเรียนนั่นเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัว หรือว่าของคนในบ้าน หรือว่าเป็นเอกสารทางธุรกิจนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันนะ เรียนเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดเก็บเอกสารต่างๆนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เอกสารส่วนตัวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ อันดับแรกก็คือ จำเป็นต้องพกติดตัว มีอะไรบ้างเอ่ย เอกสารอะไรบ้างที่จำเป็นต้องพกติดตัว บัตรประชาชนใช่ไหมคะ เก่งมาก บัตรประชาชนนะคะ หนูจะต้องพกติดตัวไว้ใช่ไหม หากเกิดอะไรขึ้น มันจะใช้เป็นหลักฐานยืนยันว่าหนูชื่ออะไรใช่ไหมคะ อยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ เป็นเอกสารที่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์ของบุคคล แสดงว่าเป็นคนสัญชาติไทยใช่ไหม บัตรประชาชนจะประกอบด้วยเลข 13 หลักใช่ไหมคะ มีชื่อเราเนาะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ วันเกิดนะคะ มีรูปเรานะคะ ที่อยู่ใช่ไหม ระบุได้นะคะว่าเราชื่ออะไรนั่นเองนะ อย่างต่อมา ถ้ามาโรงเรียนก็จะต้องพก บัตรนักเรียนใช่ไหมคะ ก็จะมีรูปเช่นเดียวกัน มี รหัสนักเรียนใช่ไหมคะ เนาะ แล้วก็มีชื่อมีโรงเรียนนะคะ ต่อมาเป็นบัตรโรงพยาบาลนะคะ หากเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเนาะ ก็สามารถไปโรงพยาบาลได้เลย มีชื่อ มีวันเกิด มีวันที่ออกบัตรนะคะ มีหมายเลขบัตรประชาชนเนาะ แล้วก็มีชื่อโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ที่เรา ถือบัตรประจำตัวผู้ป่วยอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเอกสารที่นักเรียนจะต้องพกติดตัวนะคะ เรามาดูอีกประเภทหนึ่งนะ ก็คือไม่จำเป็นต้องพกติดตัว สามารถเก็บไว้ที่บ้านได้นั่นเองนะคะ มาดูอย่างแรก สมุดบัญชีเงินฝากนั่นเองนะคะ หนูก็เก็บให้เรียบร้อยนะที่บ้านนะ ตั้งไว้เป็น ที่ๆนะคะ แล้วก็จำให้ได้ด้วยตั้งตรงไหนเนาะ เป็นสมุดที่ใช้สำหรับฝากหรือว่าถอนเงินนั่นเองนะคะ ต่อมาก็เป็นเอกสารแสดงผลการเรียนใช่ไหมคะ ก็คืออะไรเอ่ย เกี่ยวกับเกรดของนักเรียนใช่ไหมคะ คะแนนนะ อันนี้ก็เก็บไว้ในบ้านนะคะ เก็บให้เรียบร้อย ระวังพวก ปลวก พวกมดแมงสาบมาแทะด้วยนะคะต่อมาสูติบัตร สูติบัตรคืออะไรเอ่ย มันก็คือใบเกิดของเรานั่นเองใช่ไหมคะ ก็จะบ่งบอกว่าเราเกิดวันไหน ปีอะไรใช่ไหมคะ น้ำหนักเท่าไหร่ สถานที่เกิดโรงพยาบาลอะไรหรือว่าที่ไหนนะคะ ชื่อบิดามารดา เนาะ อันนี้ก็จะบอกได้นะคะ เวลาเกิดกี่โมงนะคะ อันนี้เก็บ ไว้ที่บ้านให้เรียบร้อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องพกเนาะ เรามาดูนะคะวิธีการจัดเก็บเอกสาร 2 ประเภทเมื่อกี้นะคะอย่างแรกคือบัตรประชาชนใช่ไหมคะ บัตรประจำตัวนักเรียน บัตรโรงพยาบาล หรือว่าบัตรห้องสมุดนะคะ เขาจะมีซองมาให้ใช่ไหมคะ หนูก็ใส่ในซองได้เลยเนาะ หรือว่าอาจจะใส่ในช่องของกระเป๋าใช่ไหมคะ เสียบให้เรียบร้อยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นสมุดบัญชีเงินฝากใช่ไหมเอ่ย อันนี้ก็เช่นกัน เขาก็จะมีซองมาให้เราใช่ไหมคะ ก็ให้หนูใส่ซองให้เรียบร้อย แล้วอาจจะเก็บใส่ถุงอีกทีหนึ่งก็ได้นะ ถ้าหากว่ามีหลายเล่มใช่ไหมคะ เก็บไว้กองกองเดียวกันนะ เวลาหาจะได้หาง่ายนะคะ ต่อไปสูติบัตรนะคะ ก็ใส่ซองให้เรียบร้อยเนาะ เขียนหน้าซองด้วยว่าเอกสารอะไรที่เราเก็บไว้จะได้ไม่ต้องเปิดเข้าไปดูนะคะ หยิบใช้ได้เลยเนาะ ไม่ต้องเสียเวลา นี่คือเอกสารแสดงผลการเรียนใช่ไหมคะ ใส่แฟ้มให้เรียบร้อยนะคะ จะได้หาเจอง่ายๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการจัดเก็บเอกสารทางธุรกิจนั่นเองนะคะ จะมีด้วยกัน 3 ประเภทใหญ่ๆนะคะ 1 ก็คือเกี่ยวข้องกับทางการเงิน จะเป็นสมุดบัญชีเนาะ สมุดเงินฝาก เช็ค หรือว่าตั๋วแลกเงินต่างๆนั่นเองนะคะ เกี่ยวข้องกับการเงิน 2 เอกสารทางการค้านะคะ เป็นใบเสร็จรับเงิน ใบสั่งซื้อสินค้าต่างๆนะ แล้วก็ 3 เอกสารประกันภัยใช่ไหมคะ ก็เกี่ยวข้องกับกรมธรรม์ประกันภัยนั่นเอง จำได้อีกไหมว่าการจัดเก็บเอกสารทางธุรกิจมีกี่ประเภทเอ่ย มี 3 ประเภทใช่ไหมคะ ทางการเงินเนาะเมื่อกี้การค้าแล้วก็อะไรนะ ประกันใช่ไหมคะเรามาดูวิธีจัดเก็บนะคะ นี่ 1 ก็คือแยกประเภทของเอกสารให้เป็นหมวดหมู่นะ 2 เก็บเอกสารไว้ในซองหรือแฟ้ม เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์มากัดนะคะ เดี๋ยวมันขาดเนาะ 3 เขียนชื่อเอกสารบนซองหรือว่าแฟ้มนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการหาเนาะ ไม่ต้องเปิดเข้าไปข้างในนะคะ 4 นำไปจัดเก็บไว้ในตู้หรือวางไว้ที่ชั้นตามหมวดหมู่นะคะ 5 จัดทำสมุดบันทึกสถานที่ในการเก็บเอกสาร เพื่อให้สะดวกในการค้นหาเอกสารนะคะ ในกรณีที่มีเอกสารเป็นจำนวนมาก อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับทางธุรกิจเนาะ เอกสารเยอะๆอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนก็ใช้วิธีการจัดเก็บเอกสารส่วนตัวที่เราได้บอกไปต้นคาบนะคะ มาดูประโยชน์นะคะ ของการจัดเก็บเอกสารส่วนตัวอย่างถูกวิธีนะคะ นั่นคือเอกสารเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ หลักฐานไม่สูญหาย แล้วก็ค้นหาง่ายหยิบใช้สะดวกนะคะ นี่คือประโยชน์ของการจัดเก็บเอกสารส่วนตัว แล้วก็การจัดเก็บเอกสารธุรกิจนะคะ มีประโยชน์เช่นเดียวกันเลยนะ โอเค วันนี้หวังว่านักเรียนก็คงจะได้ความรู้ไปนะคะ ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรนะคะ เจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ